โอเคครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Lords Hooray Legend of Legion นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะแบ่งเป็น EP EP ไปนั่นเองนะครับผมก็วันนี้เราจะมาสุ่มกันก่อนครับกับกาชา 100 ใบนะเพื่อตามหาการ์ดทองที่เราใฝ่ฝันไว้นั่นเองนะครับผมซึ่งผมขอเกริ่นไว้ก่อนว่าเกมนี้ผมจะทำออกมาเป็นประมาณ 3-4 EP นะครับผมซึ่งเขาไม่ได้จ่ายนั่นเองนะครับแต่ถ้าอยากจ่ายก็สามารถ inbox มาได้ในทางแฟนเพจของผมนะ <laughs> ใครของเฉยใครของเฉยหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้ไปนะครับก็รู้สึกว่ามันสนุกมากเลยนะเกมนี้ก็เปิดมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับผม ก็แหละว่าเราเพิ่งโหลดมาวันนี้เราก็เลยจัดวันนี้เลยนะฮะเล่นวันนี้เลยอะไรประมาณนั้นแล้วก็รู้ระบบมาพอสมควรแล้วนะแต่วันนี้เราจะมาสุ่มกาชากันก่อนครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นกันนั่นเองนะครับผม ก็ตัวละครก็จะมีเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมตัวละครก็จะแบ่งเป็น5เผ่านะครับผมจะไม่บอกอะไรเยอะนะเดี๋ยวผมจะไปบอกในคลิปรีวิวเกมทีเดียวเลยนะ ซึ่งตัวละครที่ผมอยากได้ที่สุดนะครับผมบอกไว้เลยว่าเป็นตัวนี้ครับผม แล้วมันไม่ให้ดูละไอเวนนี่ครับผม <laughs> ด่าไปทั่วนะแล้วก็จะเป็นตัวไหนวะมันอยู่เผ่าไหนวะ นี่มังกร ดูซะก่อนมังกรอย่างที่และ skill อย่างดีผมไม่พูดเยอะละกันนะก็จะแบ่งเป็นสีธาตุนะครับผม สีขาวนะฮะแล้วก็สีฟ้านะครับผมแล้วก็สีม่วงนะฮะแล้วก็สีทองกันนั่นเองนะครับผม ก็ผมบอกไว้เลยว่า เจ๋มๆทั้งนั้นเป็นตัวที่แบบผมบอกไม่ผมพูดเยอะแล้วกัน rate ออกก็ดีอยู่พอสมควรนะฮะ rate สีทองนะฮะตัวก็ไม่ได้หายากมากนะครับผม ก็แบบว่าได้อยู่ตัวไม่ได้หายากอะไรประมาณนั้นซึ่ง rate drop นะครับผมก็จะประมาณสีขาวนะครับ 60% นะครับผมสีฟ้า 25% นะครับผมสีม่วง 10% นะครับสีทองนะครับตำนานนะฮะ 4.25% นะครับผมก็ตอนนี้เรามีตั๋วอยู่110ใบนั่นเองนะฮะแล้วก็ตั้งชื่อคลิปเลยว่า สุ่ม100ใบเพื่อ ตัวละครสีทองนะครับผม โอเคเราไม่พูดพร่ำเพลงเราก็กดกันเลยละกัน เปรี้ยง เปรี้ยงอะไรได้อะไรได้อะไร ได้อะไรขอสีทองมาสีทองมาเลยไหมสีทองมาเลยไหมสีทองมาเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เค สีทองมาเลยแพ็คแรก โอ้ my god มังกรเทวดา เจ็ดเค10ใบ10ใบเท่านั้นทุกคน เป็นตัวที่เราอยากได้ด้วย แล้วมันก็มาให้เราเลย เจ็ดเค โอ้ my god รับเพชรไปเลยโอ้ my god โอ้โห ได้เฉยทุกคน10ใบเท่านั้น โอเคครับผมเราก็ได้แล้วนะ โอ้ my god ต่อไปเราก็ตามหาตัวอื่นบ้างครับผม ขอแบบไม่ต้องซ้ำกันเลยก็ได้นะแต่ถ้าซ้ำเราก็สามารถปรับวิวัฒนาการให้ตัวมันเก่งขึ้นได้นะครับผม เป็นอะไรที่แจ่มมากนะสำหรับเกมนี้ คือตัวสีฟ้าก็สามารถเล่นได้นะครับผมพูดเลย โอเค เรามาทำการ วัน โชว์ กดไปอีกครับผมกดไปเลยละกัน สีทองมาอีกไหม สีทองมาอีกไหม สีทองมาติดเลยเปล่าสีทองไม่มาครับผมเอาหมวยมาครับผม มีสายซับมาเพิ่มมีสายซับมาเพิ่มมีสายซับมาเพิ่มก็รอบที่3ก็จัดไปเลยละกันรอบที่3มาแล้วผมจะได้อะไร ได้อะไรขอสีทองอีกรอบขอสีทองอีกรอบสีทองอีกรอบ เงียบกริบลองสักแอะบอกว่านุ่ม โอเคเราสามารถรับมุมขวาได้เห็นไหมครับ มันก็จะได้ของเวียนนะ แต่ของตามต่างๆนะฮะแล้วก็กดรับไปเลย ติ้ง นี่ทุกคนนี่คือแจ่มมากนะ เมื่อเราสุ่มครบใช่ป่ะ เราก็จะได้รับอันนี้ซึ่งอันเนี้ยสามารถเอาไปแลกตัวละครได้นะครับโอ้ my god ดีอะไรขนาดนี้ในเกมแบบแจกเยอะมาก แจกเยอะขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมโหลดมาเล่นได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม โอเครอบที่4หรือเปล่ารอบที่ไหนเราก็ไม่รู้เราก็กดกันเลยละกันเปรี้ยง ก็ได้อะไรสีทองมาเลยไหมสีทองอย่าหายไปอย่าหายไปจากพี่มาแล้วโอ้ my god ได้ตัวซ้ำแต่ก็ไม่เป็นไอ้2ตัวโอ้ my god 2แพ็คใน2ตัว2ตัวในแพ็คเดียวโอ้โหเย็ดเคพูดไม่รู้เรื่องแล้วทีเดียวเชียว พูดไม่รู้เรื่องแล้วทีเดียวเชียวได้ใส่ support ด้วยทุกคนโอ้ my god โอ้โหของจริงไม่พูดเยอะโอ้โหผมได้ของจริง โอ้เกมสุดจัดอะผมพูดเลย โอ้ยดูขอดูนะถ้าผมกดบ่อยผมขออภัยด้วยนะแต่แบบโอ้โห my god ได้ก็ โอ้โหสามารถพัฒนาการได้เห็นไหมทุกคน คือถ้าตัวซ้ำมันสามารถพัฒนาการได้นะครับ เห็นไหมเนี่ยมันสามารถวิวัฒนาการขึ้นไปดาวไปเรื่อยๆได้ อะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมเป็นเกมที่แบบว้าวว้าวว้าวมากเลยนะฮะ นี่แบบ ผมได้แล้วอะทุกคนดูดิ ผมได้ตัวดีด้วยนะประเด็น คือไม่ใช่ตัวกะโหลกเลยอะ มันเป็นตัวที่ดีเลยแหละแล้วผมได้โอ้ my god ถือว่าแจ่มแล้วมีใครดวงดีกว่าผมอีกอะโอ้โหแบบ มาทีเดียว2ตัวทุกคนโอ้โหผมไม่กล้ากดต่อแล้วอะ <laughs> ผมได้ขนาดนี้แล้วผมไม่อยากกดต่อเลยโอเคแต่เราไม่เป็นไรเราทำเพื่อคนดูเราก็กดไปเลยละกัน กดไปเลยละกันเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง กดไปเลยเพื่อมาไหมไม่มาครับผม โอเคก่อนที่เราจะไปกดต่อนะครับผมนี่เห็นปะมันได้แล้ว30 ครั้งเราก็ไปดูนะว่าเราจะได้อะไร เรากดรับมาก่อนครับผม ปริง รับมาก่อนปั๊บ เราก็สามารถกดไปที่กองทัพนะฮะแล้วก็นี่ครับผม นี่ครับผมเราสามารถเอามาแลกได้นะครับแลกตัวละครได้นั่นเองนะโอเคเราจะดูสีทองแล้วได้อะไรดูครับผม ไป นี่ครับผมได้มาแล้ว ก็คือได้ง่ายๆอย่างนี้เลยครับผมแบบแต่มันจะยากตรงที่เราสามารถต้องเอามาอัพดาวอีกนะเราต้องเอาตัวซ้ำๆอัพดาวอัพดาวขึ้นไปนะครับผม แต่ตัวนี้ผมบอกเลยแต่ละตัว skill มันจะต่างกันมาก เป็นตัวที่ดีมากนะฮะ ซึ่งผมจะพูดไว้ก่อนว่าเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวค่อยพูดด้วยพูดในคลิปอื่น ก็เรามาจัดกันต่อเลยละกันไม่รีรอแล้วไม่รีรอแล้วมาแล้วก็มาดูกันว่าจะได้สีทองหรือเปล่าครับผม สีทองจะมาไหม สีทองจะมาไหมมาไหมมาอีกแล้วครับผม โอ้โหมาอีกแล้ว มาสองตัว มาสองตัว โอ้โห โอ้ my god โอ้โห สองตัวอีกแล้ว เฮ้ย เกมบั๊กหรืออะไรอ่ะผมดวงดีเกิน ผมแล้วตัวไม่ซ้ำกันด้วยนะแม่งอัพดาวยากยิบหมาย อัพดาวโคตรยากเลยแม่งตัวไม่ซ้ำกันไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ my god ได้มาสองตัวเลยทุกคนโอ้ my god ถือว่า ดวงผมมันยังมาอยู่ว่ะ ตอนนี้ผมก็ขอตัวขอสีทองให้ครบก่อนละกันแล้วค่อยเอาไปอัพวิทยาการที่หลังก็ได้นะฮะแล้วขอสีทองให้ครบก่อนละกันเดี๋ยวดูกันว่าจะครบยัง อันนี้เติบตันแล้ว อันนี้ขาดหมาตัวเดียวหมาเดี๋ยวเราเติมได้ครับผมซื้อแพ็คได้นั่นเองนะฮะ เฮ้ยเราครบแล้ววะไอ้นี่ขาดนี่ครับผมขาด ยมทูตกับไอ้นี่น้ำแข็งโอเคครับผม เราก็มาจัดกันต่อเลยละกันโอเคก่อนที่เราจะมาสุ่มรอบต่อไปนะให้ทุกคนช่วยกดไลค์และกด subscribe นะเพื่อให้ทางเกมเห็นนะว่าผมแบบอวยเกมขนาดนี้แล้วอ่ะมันต้องเข้าแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> อะไรโปรโมทเกินยอดวิวยังกะโหลกอยู่เลยอะไรประมาณนั้นโอเคเราก็จัดกันต่อเลยละกันเอ้า กระเป๋าคุณเต็มอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะแล้วก็เพิ่มไปดิ เพิ่มไปดิคือรวยเพชรจัดๆอ่ะมาดิก็กดต่อเลยละกันไม่รอรีไม่ดีรอแล้วแล้วก็สีทองก็มาแล้วอะไรอย่างนั้นเปล่า สีทองไหมสีทองไหมโอ้โหสีทองเงียบกริบรอสักแอบพอนุ่ม พอนุ่มไม่มาเลยพอนุ่ม แต่เราถือว่าเราเลทเราได้อยู่นะทุกคนเรายังได้อยู่เราตั้งสติได้อยู่คือสีทองออกมา2ใบ ในแพ็คเดียว2รอบติดเลยนะฮะ ถือว่าแจ่มโอเคเรามากดต่อเลยครับผม รอบที่เท่าไหร่แล้วเราก็ไม่รู้แล้วนะครับผมเราก็กดเลยละกัน เปรี้ยงเปรี้ยง เปรี้ยงผมพูดเลยนะตัวสีม่วงบางครั้งก็เก่งกว่าสีทองนะเพราะว่ามันสามารถเอามาอัพดาวได้นั่นเองนะครับผม เราก็กดต่อเลยแบบพีเผลอไงแบบที่จันฟุกเคยพูดว่าทีเผลอ ทีเผลอ ก็หมุนไปติ้วติ้วติ้วฝากความรักไว้หมุนหมุนหมุนไปไหนแล้วก็ไม่รู้โอ้ my god เฮ้ยรอบท้ายว่ะทุกคน รอบสุดท้ายรอบฟรีครับผม คือเราสุ่มมาครบ10ครั้งนะครับเกมนี้ดีตรงที่เราสุ่มครบ10ครั้งเราจะได้สุ่มฟรี10ครั้ง1รอบ คือสุ่ม10ครั้ง10ครั้งเพื่อจะได้สุ่ม10ครั้งฟรี1รอบโอเคทุกคนเข้าใจผมก็ไม่เข้าใจแฮ่อะไรของกลูวันนี้โอเคเรากดของฟรีกันเลยครับผมกระเป๋าเต็มอีกแล้วเราก็เพิ่มไปดิ เรารวยไงเรารวยเพชรเรารวยเพชรเราก็เพิ่มไปดิแล้วก็กดไปเลยละกัน สีทอง สีทองไหม ของฟรีคุณภาพหรือเปล่า ของฟรีคุณภาพหรือเปล่า คุณภาพก็บ้าแล้วครับผม ไม่มีเลยคุณภาพ โอเค เรากดรับก่อน เรากดรับก่อน โอเค เรากดรับก่อน เรากดรับก่อนฮะ เราขอไปดูของแป๊บนึงนะว่าทำอะไรได้บ้าง เราสามารถอัพเวลได้ด้วยนะฮะ โอเค เราสามารถอัพเวลได้ แล้วก็มีอัพดาวด้วยนะ รับ100เพชรฟรีว่ะ คือตัวละครทุกตัวนะครับ ที่เราเพิ่งได้นะครับ จะได้100เพชร100เพชรทุกตัวเลยนะฮะ ถือว่าดีมาก โอเค เรามากดสีทองดีกว่า เปรี้ยง โอเค ได้ตัวซ้ำเราก็กดต่อเลยละกัน แป๊บนึงนะ เราขอเพิ่มช่องก่อน580เพชรก็จัดไปดิ รวยเพชรจัดจัด โอเคทุกคน เราเหลือ20ครั้งสุดท้ายนะฮะ ซึ่งเราไม่ขออะไรมากครับ ขอสีทอง <laughs> ไม่ขออะไรมากจริงๆนะเนี่ย โอเค เรากดไปแล้วเรา10ครั้ง สีทองจะออกไหม สีทองตำนาน สีทองตำนานหรือเปล่า สีทองตำนานหรือเปล่า มาดิ มาแล้ว โอ้โห ตัวใหม่อีกแล้ว โอ้ my god ตัวใหม่อีกแล้วทุกคน โอ้ my god ตัวใหม่เยอะเกินไปแล้วลูก พี่ปั้นไม่ไหวแล้วนะเนี่ย คือบางตัวผมก็ไม่ได้เล่นนะฮะ นี่ผมได้อีกละ บางตัวผมก็ไม่ได้เล่นเนี่ยทุกคน โอเค เรามารอบสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดแล้วกัน ชัดไป ชัดไป สีทองปิดฉากอย่างสวยงาม สีทองปิดฉากอย่างสวยงาม สีทองปิดฉาก สีทองโหอย่างเกลือ อย่างเกลือ ซึ่งวันนี้ผมรู้สึกว่าผลประกอบการของผมนี่ถือว่าแจ่มเลยนะ ได้สีทองมาเยอะมากนะครับผมบอกเลยเยอะมากจริงๆนะ คือเยอะอะ 3 4 โหประมาณ ถึงป่าวะถึงประมาณ 5-6 ตัวได้นะฮะ เยอะอะ เยอะผมว่าเลยว่าเยอะจริงๆนะ เกมนี้ โอเคคุณ ถ้าชอบใจลืมกดไลค์และกด Subscribe นะ เพื่อเป็นแรงใจในคลิปมันนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามดูได้นะครับผม บ๊ายบายครับ
Trapping out the bando.